ขอนอบน้อมต่อบารมีอันยิ่งใหญ่ และขอถวายเครื่องบวงสรวง และบุตรีของข้าพระบาท
ปวงข้าลูกหลานเผ่าพันธุ์ข่าไตและข่าสิ ขอถวายเครื่องบรรณาการและความจงรักภักดี ต่อพระบาทกามระเตงอันสุ
วรมันเทวะ ขอให้ผู้เจ้าร่วมกันสาบานว่า จะปกป้อง องค์กมรเต็งชกตะ ศรีสิขเรศวร และองค์กมรเต็งชกตะศรีพฤเทศวร และให้ทำการบวงสรวงทุกฤดูกาลแห่งวิสุวัตสงกรานต์เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระไสยเวทตันตระ
พลังศีลพลังธรรมร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสละ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขา
จุดธูปเทียน จุดเทียนบูชาฤกษ์เปิดฟ้าเปิดไตรภูมิเทียนนพเกล้าและเชิญแขกผู้เป็นตัวแทนเกล้าท่านได้จุดเทียน
ลมแรงลมแรง
บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์มั่งมีเงินทองไม่ขัดสนร่ำรวยไม่เลิกธุรกิจการงานราบรื่นดุร้ายหรือขนาดทั้งอุบาทและจันไรทั้งคุณทั้งใสที่เขาใช้ให้มาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบนมิสังฆังจักวารังอหังปิตังชานามิคัจฉมุงหิคัจฉมุงหิคัจฉมุงหิอัครสันตังคาถาสันตังวิกุงคะเรอสังวิสุโรปุปะพุทธจมะกะสามะอาอุชนะมาเรนังสังฆังตัสสะชนะมาเรนังสรณังคัจฉหมู่บ้านและก็ตลอดจนพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกสารทิศได้มาร่วม
โอ้ยว่าแต่น้องฝนจะอยู่นานน้องฝนไป <laughs> วันนี้น้องแดง
นะครับก็เข้าประจำมณฑลพิธีแล้วก็จะได้ชมการแสดงนะครับ สังหาริมทรัพย์ทั้งหลายก็ดีจงงอกงามไพบูลย์เพิ่มพูนอัตพิบูลมนูญผลมีฉีดวัคซีนแบบ walk in นะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ไปรับเข็ม1เข็ม2เข็ม3ก็ดีนะครับพี่น้องนะครับช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อด้วยวันนี้นะครับวันนี้นนจะถึงบ่าย 3 โมง ใครยังไม่ได้ฉีดเข็ม1เข็ม2และเข็ม3ก็เรียนเชิญนะครับก็เรียนเชิญ
นั่นละลูก